อ่ามาดูข้อนี้นะครับ นะเราก็จัดการ diff ทั้งสองข้างนะ ทุกตัวแปรเลย ก็เป็น dx กำลังสอง by dx ลบ d xy by dx นะแล้วก็บวก dy กำลังสอง by dx เท่ากับ d สาม by dx อันนี้ก็จะได้ x นะได้สอง x ยกกำลังหนึ่งนะ dx by dx ลบอ่าอันนี้เป็นหน้า diff หลังอ่ะใส่วงเล็บไว้หน่อย หน้า diff หลัง บวกหลัง diff หน้าอ่าต่อไปบวกสอง y dy by dx อ่า diff y กำลังสองก็ได้สอง y กำลังหนึ่งนะ ฝั่งนี้ diff ค่าคงที่ได้ศูนย์อ่าเพราะฉะนั้นตรงนี้ dx by dx เป็นหนึ่งนะ อันนี้หนึ่ง อันนี้หนึ่ง ก็จะได้สอง x อ่าเอาลบแจกเข้าไป ก็กลายเป็นลบ
ลบ y
x
อ๋อลบ x
dy by dx อ่าลบคูณบวกได้ลบ y ต่อไปบวกสอง y dy by dx เท่ากับศูนย์ อ่ะทีนี้จัดรูปนะก็คือตัวที่มี dy by dx เนี่ยเราก็จัดไว้ด้วยกันนะเพราะฉะนั้นก็จะได้สอง x จริงๆย้ายไปเลยก็ได้นะไอตัวตัวนี้ย้ายไปเลยดีกว่านะครับ ย้ายมาได้เลยนะ ก็เป็นลบสอง x แล้วก็บวก
สอง x บวก y
y อืมก็จะเท่ากับลบ x dy by dx บวกสอง y dy by dx อ่าอันนี้ยังอยู่บนหนึ่งลบสอง x บวก y อันนี้ดึงตัวร่วมออกมานะ ก็จะได้เป็นลบ x ลบ x บวก สอง วาย ดึง dy by dx ออกมา คราวนี้ก็จัดรูปนิดหน่อยนะ ก็ dy by dx เท่ากับ ตัวฝั่งขวามือเนี่ยสลับที่นะ เอาเครื่องหมายบวกไว้หน้า จริงๆจะทำหรือไม่ทำก็ได้นะ มีค่าเท่ากัน แต่เพื่อความสวยงามก็คือเอาลบไปไว้ด้านหลัง หารด้วย ย้าย ย้ายส่วนนี้จากคูณมาหารนะสลับที่หน่อยเพื่อความงาม ก็เป็น สอง วาย ลบ x นั่นเอง นะ อ่ะก็เป็นคำตอบเลยนะ